ยาแก้ไอน้ำดำตรางู
แซบไปแล้วครับ หลังจากแซบไปเรียบร้อย <laughs> ในช่วงที่แล้ว เอาละช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถของพวกเขากันว่า พวกเขาได้มีความสามารถหลากหลายด้านขนาดไหนนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับ เมื่อกี้หายเผ็ดหรือยัง
팬 여러분들 때문에 더 더운 것 같아요. 팬 여러분 열기 때문 에.
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่ร้อนเพราะความรักของแฟนคลับทุกคน
โอ้โห โอ้ย โอเค เดี๋ยวในช่วงนี้เราจะให้ EXO แสดงความสามารถกันนะฮะ ซึ่งเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีครับ จะร้องจะเต้นหรือว่าจะอะไรก่อนดี
네, 그럼 노래부터 시작하도록 하죠.
ขอเริ่มกับร้องเพลงเลยค่ะ
그러면
เอาร้องเพลงเลยใช่ไหมฮะ อย่างนั้นเราขอฟังเฉินแล้วกัน
ค่ะ
What is Love의 한 구절로
เดี๋ยวขอร้องสั้นๆนะคะ เพลงชื่อว่า What is Love ค่ะ
เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อย ดังอีก
쏨땀이 너무 매워서 지 금.
เมื่อกี้ส้มตำเผ็ดไปค่ะ
เขาบอกว่า <laughs> ปูติดคอแล้วเปล่า
아.
从今以后，为你付出，为你心疼，为你等待，我绝不离开，只想给你我一生的爱。
ขอบคุณครับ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 
โอ้โห เอ้าขอเสียงดังให้ด้วยครับ
박수 부탁드릴 게요.
โอ้โห เดี๋ยววันนี้แบ็คยอนจะมีเพลงพิเศษมามอบให้กับพวกเราด้วยครับ
특 별한 노래를 준비했다고 들었어 요, 백현 씨.
แบ็คยอนเชิญด้านหน้าเลยฮะ จะมีเพลงพิเศษมามอบให้
ผมรู้จักเพลงไทยครับ เบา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 아세요라고
รู้จักเบาๆไหมคะ
아시는 분들은 따라 불러주세요. 네.
ถ้ารู้จักก็ช่วยร้องกันนะคะ
조금 짧아요. ใจหนึ่งใจจะต้องการอะไรให้มันมากมายให้มันวุ่นวายขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไปได้ยินมาจากไหนฮะ
또 태국에 온다고 하니까 태국 노래는 기본적으로 알아야 된다는 게 그 가수의 상식이잖아요. 네.
네.
가는 나라의 노래 정도는 알아야 가수다라고 생각해서
네. 네.
태국 노래를 미리 듣고 연습해 갖고 왔어요.
네.
네.
ก็คือได้ยินว่าเราจะมาเยี่ยมเมืองไทยเขาก็เลย เอ๊ะทำไมเราไม่รู้จักเพลงไทยเลย เรามาลองหาดูกัน แล้วลองหาดูแล้วได้เพลงนี้ แล้วก็ลองฝึกเพราะว่าเราเป็นนักร้องเกาหลี แล้วก็มาเมืองไทยเราควรร้องเพลงไทยบ้าง
ร้องเพลงไทยพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับพร้อมไหมฮะ ร้องเพราะแล้วก็เหมือนมากครับ
너무 잘하셨고 되게 비슷하게 부르셨대요, 그분이랑.
아, 그러니 까.
ได้ยินพลังเสียงมาแล้วครับคราวนี้อยากจะดูสเต็ปการเต้นมั่งได้ไหมฮะ
우리가 이제 노래는 들었으니까 춤을 조금 보고 싶어요.
เขาบอกว่ามีฉายาว่า Dancing Machine นี่คนไหนครับคนไหนฮะ
우리 EXO 분들 중에 댄싱 머신이 계 신다고 들 었는 데
อ๋อคนนี้เหรอคนนี้เหรอคนนี้เหรอ
오늘 무대를 위해 제가 레이 형과 그리고 카이 그리고 크리스 형 그리고 찬열이 형과 함께 To the Moon을 준비했습니다.
ไม่ใช่แค่คุณไคนะคะ คุณคาย คุณคริส
야 요 야 요.
คุณเล แล้วก็คุณชันยอเนี่ยค่ะ เตรียมเพลง Two Moons มาให้ดูค่ะ
สวัสดีครับ Hey, what up, Chris? Hey, how you guys feeling tonight?
Say, hey, hey, everybody make some noise!
Yeah.
Everybody say EXO!
EXO!
Say EXO!
Haha.
Hey, hey,
Alright.
hey, hey.
Everybody now behold.
Something you ain't seen before. It's going down, yeah, tonight is what you waited for. Roll like a buffalo, whoa, still ready now. I hope you notice it, 'cause it's too cool to ignore. 서둘러 서둘러 오늘만 열리는 평행 통로 4dimension으로 새로운 내 세상 어제 만난 내가 아닐 거야 겉보기로 나랑 똑같아 보이겠지만 그냥 뻔한 것들 기대하지 마. 이미 1 더하기 1 더면 절대로 2네. Welcome to the night. That's right. Selected VIP, will it be mind blowingly awesome? Now on the rock, rock, rock it, just gotta keep your seatbelt fastened. 오늘은 두 개의 다리 두 개 두 개의 다리 오늘은 두 개의 두 개 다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 리 No, not gonna shit on this and cool on that, 'cause I'm never coming back to this track. The two full moons, the chosen now, 'cause fake news, 'cause I got no 오늘은 두 개의 다리 두 개 두 개의 다리 오늘은 두 개의 두 개의 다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 리 뜨는 밤.
โอ้โห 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 บอกว่า เต้นเก่งมากครับเก่งมาก
너무 춤을 잘 추세요, 두 분 다.
เชื่อแล้วว่าฉายา Dancing Machine นี่เชื่อแล้วตอนนี้ดูร้องไปแล้วครับร้องไปแล้วเต้นไปแล้ว แล้วก็ เราจะมีอะไรมาโชว์ไหมครับ
지금 우리가 노래도 들었고 춤도 봤어요. 특별한 게 또 있다고 들었는데
ความสามารถอื่น
还有其他的
อ๋อ
才艺吗？还有其他才艺吗？
รู้ว่ามีศิลปะการป้องกันตัวเนี่ยจะมาโชว์นะฮะนี่คืออะไรครับคืออะไรฮะ
武术ค่ะ武术
บูซูเอ้าเฮ้ย ถามว่าสิฮะเจ็บไหมครับปั้งไหมเงี้ย
不疼不疼
ไม่เจ็บ
我为了粉丝们值得。
เพราะว่า เนื่องจากแรงเชียร์แรงใจจากแฟนไม่มีความเจ็บแม้แต่นิดเดียว
ไปเรียนบูซูมาจากไหนครับ
在山东青岛
มาเรียนมาจากชิงเต่าค่ะจากประเทศจีน
โอ้โห
ผมอยากเรียน มวยไทยครับ
เขาอยากเรียนมวยไทย
เมื่อกี้บอกว่าอยากเรียนมวยไทยใช่ไหมเอางี้ฮะถ้าอยากเรียนมวยไทยนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะมีสุดยอดครับซึ่งเป็นอัจฉริยะนะฮะทางด้านมวยไทยครับ สมรักคำสิงห์ครับ ส่วนด้านหลังนี่เริ่มมีการอยากออกอาวุธกันเองแล้วนะฮะ